โอ้อากาศดีมาก พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปประเทศฟรินฟินฟริน <laughs> ประเทศฟินแลนด์นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ องเกลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูโซเฟียสวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ วันนี้จอยกับน้องโซเฟียกับคุณลุงกำลังจะเดินทางไป รวมตัวกันที่ซาริเซลกับที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ใครสงสัยว่าพี่แฟรงค์ไม่ได้มาด้วยเหรอ พี่แฟรงค์ไม่ได้มาด้วยนะคะ รอบนี้พี่แฟรงค์ไม่ได้มาด้วย แต่พี่แฟรงค์ก็เดินทางเหมือนกัน พี่แฟรงค์เดินทางไปออสโล แล้วก็จะไปประเทศเดนมาร์กนะคะ พี่แฟรงค์จะไป ประชุมนะคะ ประชุมกับที่ทำงานนะคะ ทุกคน พวกเราเดินทางวันนี้วันพฤหัสตอนเย็น นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ดูดิทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ตอนนี้อยู่เราอยู่ในเขตประเทศฟินแลนด์แล้วนะคะ Hur länge vi i Saariselkä cirka to halv tre timme
Nei, to timer tror jeg det går.
อืมอีกประมาณสองชั่วโมงเราถึงจะถึงบ้านนะคะ เราออกมากัน เดินด้านเนาะ
Ja.
เราออกมาจากบ้านตอน สี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เราจะไปถึงที่นู่นก็อีกประมาณสองชั่วโมงก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง ประมาณนั้นนะคะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มประมาณนั้น เราก็จะรวมไปรวมตัวกันกับครอบครัวนะคะ ตอนนี้ก็นี่เลย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะว่า จะเดี๋ยวจะให้ดูห้องว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบเก้านาทีแล้วนะคะทุกคนอากาศแค่ หกองศาเองนะคะ หนาวมากๆเลยฝนตกตลอดทางเลยค่ะทุกคนตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะเหลืออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูที่หน้าโรงแรมว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมห้อง พักนะคะว่า จะน่าอยู่ไหมนะคะ ทุกคน เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ ครึ้มๆแล้วนะคะก็ใกล้จะมืดแล้วเนาะ สองทุ่มของประเทศ เวลานี้คือสองทุ่มของประเทศนอร์เวย์นะคะ เวลาของนี่จะถึงแล้วค่ะทุกคน นี่จะเลี้ยวเข้าไปแล้วนะคะ นี่ทางเข้า คุณลุงขับรถเก่งมาก คุณลุงเก่งมากๆ <laughs> ทางเอกหาสันดา นี่นะคะเราจะเข้าไป นี่คือทางเข้านะคะ บางคนส่วนหนึ่งที่กลุ่มเราก็บางคนก็ถึงแล้วนะคะ บางคนก็มาพรุ่งนี้นะคะ รวมทั้งหมดเอ่อก็สิบกว่าคนค่ะทุกคนที่จะมาที่นี่นะคะ พวกเราครอบครัวเราจะนัดกันมาแบบว่า enjoy นอกประเทศกันคือมาตรงเนี้ยประมาณเอ่อปีละครั้งถ้ามีเวลานะคะ นั่นแหละ ก็จะมาแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนาะทำงานเหนื่อยๆ มาเปลี่ยนบรรยากาศมารับพลัง ค่ะ
Det er vel her vi skulle. Var det ikke det?
นี่จะตอนนี้เราจะถ่ายให้ดูนะคะ
Var det ikke opp her?
นู่นนะคะ คือโรงแรมที่เราจะอยู่นะคะนี่ Var det her vi skal?
Ja, det var det jeg lurte på. Kjørte jeg
Ikke der borte.
Ja, vi skal bortover dit.
มันมีเยอะนะคะตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าซาเรเซลก่อนนะคะ มันจะมีหลายที่นะคะ มีหลายที่แต่เป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ เป็นโรงแรมหลายที่แต่เป็นเจ้าของเดียวกัน เดี๋ยวเราก็จะไปหาว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ นี่เรากำลังขับรถไปหาห้องที่เราจะอยู่นะคะ ถึงแล้ว ตรงนี้เลยนะคะ
Skal vi se, vi kunne vel ikke kjøre inn her, vi måtte vel kjøre inn der borte.
นี่นะคะ เราจะไปคือตรงนี้นะคะ
Vi skal hente.
ตรงนี้นะคะที่เราจะเข้าไปรอคุณลุงจอดรถก่อนค่ะทุกคน
Litt, litt trangt her, men ok.
รอคุณลุงจอดรถก่อนเดี๋ยว โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเช็คอินเข้าห้องกันก่อนนะคะ ถึงห้องแล้วนะคะทุกคน ห้องเราก็จะประมาณนี้นะคะ มีเตียง คู่นะคะ นอนกับน้องโซเฟียสองคน แล้วเขาก็มีโซฟาให้นะคะ โซฟา แล้วก็มีตู้เย็นเล็กๆนะคะ มีตู้เย็นเล็กๆให้ด้วย แล้วก็มีทีวี ตรงนี้ข้างนอก รถคุณลุงจอดอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคน รถคุณลุงจอดอยู่ตรงนู้น นะคะ เดี๋ยวจะออกไปหาเพื่อนหาญาติข้างนอก ไปนั่งดื่มไวน์สักแก้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาพักผ่อน พรุ่งนี้เช้า ก็ไปกินอาหารเช้าแล้วก็เดี๋ยวไปทำอะไรอีกก็ค่อยติดตามกันนะคะ ห้องก็จะประมาณนี้ <laughs> หนูทำผมแบบนี้น่ารักจังเลยอะลูก <laughs> หนูจะนอนตรงนี้ใช่ไหมคะ นอนสบายเลยเหรอ วันนี้หนูจะนอนข้างไหน นอนตรงนี้
Jag ligger ju här, mamma.
หนูจะนอนตรงนี้ มามานอนตรงนี้ <laughs> นะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเราไปทำอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนใครที่ข้องใจอยากรู้ว่าเออเรามาเที่ยวพี่แฟรงก์ก็ไปเที่ยวด้วย แล้วน้องแจ็คกี้อยู่กับใคร จอยเอาไปฝาก คนที่เลี้ยงหมาให้เลี้ยงให้นะคะ จอยจ่ายวันละสองร้อยโครน วันละสองร้อยให้เลี้ยงน้องแจ็คกี้วันละสองร้อย ก็ให้ก็เลี้ยงให้สี่วันนะคะ ตั้งแต่วันนี้คือวันพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์เราถึงจะไปรับตอนเย็นๆนะคะ ก็คือให้เขาเลย สี่ สี่วันนะคะ วันละสองร้อย นั่นแหละนะคะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะด้วยนะคะ จอยมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อน ก็มาเที่ยวเผื่อทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับไป ทำงานอีกก็เดี๋ยวไป ทำงานเยอะอีกนะคะ ตอนนี้ได้เวลาพักผ่อนก็จะพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ โอ้ยเอาแว่นมาด้วยไหนมาใส่ให้แฟนคลับดูหน่อย
Nej, men de är till, de är till att säga hjärtor.
เออโอเค โอเคนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย อืม วันนี้เราสองคนแม่ลูกขอนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะทำอะไรเดี๋ยว รอติดตามชมคลิปนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลานอนลาพักผ่อนแล้วก็ good night ก่อนนะคะ หนูซี good night หน่อยลูก good night
Good night.
โอเคนะคะ ขออนุญาตนอนพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า พรุ่งนี้เราจะทำอะไรกัน ไปทำอะไรกันบ้าง ไปกินอาหารที่ไหนบ้าง นู่นนี่นั่น อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะ ถ่ายทอดบรรยากาศแล้วก็ ถ่ายทอดบรรยากาศเท่าๆที่เราจะทำได้นะคะ เพราะว่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าส่วนตัวส่วนตัวมากๆ คือแบบทุกคนก็ไม่อยากออกสื่อไม่อยากอะไร คืออยากเป็นส่วนตัวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย จอยก็จะพยายามถ่ายแต่ว่าเฉพาะจอยกับน้องโซเฟียอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะคะคนช่วยหอมก่อน <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอม แค่ยิ้มก็พอแล้วลูก โอเคนะคะ